สวัสดีครับ
จำเป็นภาษาไข่
เอาใช่ค่ะ
เป็นจังไดพ่อ
ไข้กำลังขึ้น 40.3
ไอ้ตอนนั้นล่ะเซ็ตโตให้บ่มีเมียก็ให้ต่อเป็นเมียให้จักคราว
บ่อาบ
เพราะมันเขาตัดออกหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ
เออโพน้ำอันเขาเจ้าแท่งอันสายกระปุกหนึงไว้ทานฆ่าเชื้ออยู่แม่นบ่
อือฮึ
กำลังให้
เออมัน
อืม
ก็เป็นกระเป๋อน้อยๆคือของผมนั่น
เช็ดตัว
ใครตัวเขาเจ้าอนุญาตให้เข้าห้องพิเศษอยู่นี่มันที่แรกไปแอดมิดมือแรกๆเขาบ่ให้เด้
ไม่มีญาติ
โรงพยาบาลไหนเนี่ย
ลำไปมาก
ลำปลายมาศ FC ถามว่า อยู่ตึกหยังห้องหยังบอกแหน่ ห้องพิเศษตึกศัลยกรรมชายบ่
แม่น
อ๋อศัลยกรรมชาย
อายุหรือเปล่า
อลาสก้า
ไม่อายุรกรรมหรือเปล่า หรือมีตึกเดียวศัลยกรรมบ่แม่นดอกเพราะว่าเราบ่ได้
อายุรกรรมหยังวะอายุรกรรมชาย
อายุรกรรมใช่
เจ้าว่าศัลยกรรม
อายุรกรรมชาย
ชนะค่ะ
อยู่ห้องใด
ในอลาสก้า ตาแดงเนี่ยน่ะไปอาบน้ำนั่นไข้ขึ้นเนี่ยนั่น
ไข้
สอง ฮะ
ตาแดงตาแดงตาแดงไข้ขึ้น
ความดันก็สูง
วัดดุดุ
ความดันเท่าใดเกาะ
ตอนนี้อยู่กับไผเนี่ย
เป็นต่อ
เป็นต่อ JO1
เป็นต่อ
เอ้าเสียงผู้ใดคือเสียงผู้หญิง
เออ
ที่เจะพูดเอางั้นเลยเขาพูดโลกไปนะไป
เสียงพยาบาลไง
ฮะอ๋อ
เสียงพยาบาล
เออ
อ๋อพยาบาลมาพอดีบ่
พยาบาลงามบ่
ไปพ่อไปหาอาบน้ำออกไข่ตาแดง
พยาบาลงามบ่เพิ่นว่าจังได
งามบ่พยาบาลน่ะ พยาบาลงามบ่ อืม
ยังมีอารมณ์ขันอยู่โอ้
ยังมีอารมณ์เนาะเนี่ยนะ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวกะเศร้า ขอให้หายไวๆด้วยจ้า
แสดง
หายเร็วๆนะ
โอ้เสียนนท์โทรหาแล้วแม่นบ่
หายไวๆสู้ๆเออ
เป็นนี่ลาไว้ล่ะ ต้องหันบอกกันก็พอกันได้อยู่
นั่นแหละ
โทรมาหา
อาบน้ำอยู่ห้องหมายเลขหยังเกาะ มีซื้อ
อยู่ห้องไม้เลขไหนสำคัญ
ฮะ 410
410
10มันออกดูแล้ว
อ๋อ41
อ๋อที่นึงอันนี้ พี่นี่
กินน้ำไปกินน้ำหลายๆ
เสียงเว้าจ้อยๆบ่เป็นหยังหลายดอกพ่อเอ้ย
สั่นล่ะย่ามเขาให้เก็บแต่บ่รู้จักล้างบอกว่าให้ล้างดีๆล้างดีๆเพราะมันเสื่อม
เวทีมีพ่อยื่นนะครับ
มาได้บ่มาได้บ่ เอาแล้วเลยเฮาถึงยางเฮาถึงเสียถึงไหนเบิ่งก่อน
เข้าก็อยู่นี่ก็ได้
เอาอยู่นี่ก็ได้
เอา หน่อยแถวเดียวคือต่อออกอีกปีหนึ่ง
ก็ไม่อีกแฟนนึงบ่
ถ้าไปต่อจะกลับตอนไหนเราเนี่ย ของเธอไกลไหมของเธอไกลไหม
ก็ไม่อีกอันนึงบ่
บ่ครับ
อันนี้มัน
ไม่ไกล
โอ้
ไปแซ่เรา
อ๋อ พ่อเอกให้เสื้อนักดนตรีการนักดนตรีครับ โอ้ รถ บัส สาวน้อยคันนี้มาใหม่บ่เนี่ยรถเสี่ยนนท์ หรือเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์03 25สถานที่ก็ ปรับสถานที่ก็บ่มีน้ำขังนะครับ ส่วนด้านนี้มันที่มีน้ำขังก็น่าจะ เข้า เป็นทางเข้านะครับทางเข้าของทุกปีเข้ามานี่ หมายถึงว่ามื้อนี้แม่นบ่เพิ่น ซ้อมวันนี้ ฉาก ทีมงาน ถามเสี่ยนนท์เมื่อกี้ว่า เป็นทีมใหม่คนเก่ายังอยู่4คน พนักงาน เห็นเสี่ยนนท์ว่าเหมือนฤดูกาลเมื่อกี้เนี่ยที่แล้วเขาเปิดวงปุ๊บไปอุดร กว่าจะได้เล่นก็ค่ำ อันนี้ก็เปิดมือแรกก็ไปกระไส
5 ทุ่ม
กำมะลาไสดีเด้มันเป็นพื้นคอนกรีตหมดง่ายอยู่ ก็เทิงเขาเดินทางบ่ไกล เอาเป็นกำลังใจให้
ไปปุ๊บก็มาละใส่กันได้
ฮะ
แค่ แล้วสิออกไปประมาณเที่ยงๆพุ่นละ เที่ยงๆสิออกไป
เดี๋ยวออกไปก่อนเที่ยงกันได้เที่ยงหากินข้าวพุ่นเดี๋ยวพา
โอ้ข้อยสิตื่นเนาะ
โอ้
เพราะเพิ่นเล่นสอดแจ้ง
เอาพ่อก็สิสอดแจ้งนำเพิ่นบ่
เอาคาถาเตยล่าเตยหยังพุ่นล่ะเนาะ
โอ้ก็
อุ๋งอิ๋งอั่นรับมาหลอกมาไล่แล้วพุ่นน่ะเตยล่าพุ่นล่ะเนาะ
ก็เต้ยลาแล้วอาบน้ำก็ออกไปเลยล่ะ
เว้ย บ่ได้อั่น
นอนก่อนติ
บ่ได้มันปานนั้นเด้
ผมก็สิสแตนด์บายท่าอยู่พุ่นล่ะ
เบิ่งจักคราว
ใครอยู่ฝนโอ้ยน้ำบ่ขังเนาะ มื้ออื่นมื้ออื่นโต๊ะเท่าใด จักโต๊ะ50 60คือเก่าบ่
ประมาณ เจ้าสิไป
เอาเดี๋ยวจากนั้นก็สิซ้อมนะครับซ้อมใหญ่วันนี้นะครับ แต่ส่วนตอนซ้อมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับแต่มีแต่เบิ่งบรรยากาศรอบทั่วไป สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ขอบคุณเข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับสวัสดีครับ